สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำข้อสอบ TMO กันค่ะ เป็นสอบคัดเลือกโอลิมปิกประเทศไทยค่ะ เป็นข้อเกี่ยวกับเรขาคณิตนะคะ ก็คือโจทย์กำหนดให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก โดยที่มุม B เป็นมุมฉาก ให้ P เป็นจุดบนด้าน BC และโอเมก้าเป็นวงกลมซึ่งมี CP เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง ให้โอเมก้าตัดด้าน AC ที่จุด Q และเส้นตรง AP ตัดวงกลมโอเมก้าอีกครั้งที่จุด R จงแสดงว่า CP กำลังสองเท่ากับ AC คูณกับ CQ ลบด้วย AP คูณกับ PR ค่ะ เรามาเริ่มวาดรูปกันก่อนนะคะ <coughs> ก็คือวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากกันก่อนค่ะ สามเหลี่ยมมุมฉาก ABC โดยที่มุม B เป็นมุมฉาก ต่อไปก็คือให้ P เป็นจุดบนด้าน BC คือจุดนี้แล้วกัน และโอเมก้าเป็นวงกลมซึ่งมี CP เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง น่าจะได้นี่ ตรงนี้คือจุด P ให้โอเมก้าโอเมก้าคือวงกลม ให้โอเมก้าตัดด้าน AC ก็คือตรงนี้ตัดแล้ว ที่จุด Q แปลว่าตรงนี้คือจุด Q และเส้นตรง AP ตัดวงกลม เส้นตรง AP ตัดวงกลม โอเมก้าอีกครั้งที่จุด R ผ่านจุด P แล้วก็ตัดกันที่จุด R R ตรงนี้ อีเลิส โอเค ก็คือตอนนี้คือเราอ่านโจทย์แล้วเราก็ได้ รูปนี้ ดังภาพ เรามาดูก่อนว่ารูปนี้มันเป็นอะไรได้บ้าง ก็คือจะเห็นได้ว่า ตรงเนี้ย มันจะตั้งฉากกัน เพราะว่า PC อ่ะ ตั้งฉากกับ BC อยู่แล้วก็เลยทำให้ เมื่อลาก P ถึง Q เนี่ยจะเป็นเส้นตั้งฉากกัน ขอเขียนเลยนะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เหมือนกัน มันเหมือนกันเลย โอเค เรามาเริ่มทำการพิสูจน์กันก่อน จากโจทย์ ที่กำหนดให้ จะได้ว่า มุม Q จะมีขนาดเท่ากับ 90 องศา จะได้ สี่เหลี่ยม A B P Q ก็คือตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ และ C Q คูณกับ CA จะเท่ากับ CP คูณกับ BC เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้ก็คือ กำลังของจุด กำลังของจุดคืออะไร ก็คือผลคูณระยะจากเส้นที่วงกลมตัดเท่ากัน ก็คือเส้นนี้ เอาไม่เส้นนี้ คูณกับเส้นนี้ แล้วก็ อีกเส้นก็คือ CP ก็คือเส้นตรงนี้ BC คูณกับ CP มันก็จะเท่ากับตรงนี้คูณกับตรงนี้ โอเค นั่นคือ ต่อไปคือนั่นคือ สามเหลี่ยม CPR จะคล้ายกับ สามเหลี่ยม ABP เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะเห็นได้ว่าสามเหลี่ยมสองอันเนี้ย มีมุมตรงเนี้ยเท่ากัน นั่นแปลว่ามันคล้ายกันนั่นเอง ต่อไปก็คือเราก็จะได้ว่า CP หารด้วย AP เท่ากับ PR หารด้วย PB หรือก็คือ AP คูณด้วย PR เท่ากับ PB คูณด้วย CP ดังนั้น AC AC คูณกับ CQ ลบ AP คูณกับ PR จะเท่ากับ ก็คือตรงนี้นะ เราจะเริ่มการพิสูจน์แล้วนะ พิสูจน์นี่ เราหาได้หมดแล้ว ก็จะเท่ากับ CP คูณกับ BR ลบกับ CP คูณกับ PB โอเค ก็ได้แยก CP ออกมา ก็จะเป็น CP คูณกับทั้งหมด BR ลบกับ PB BR ลบ PB ก็คือ CP ก็คือ CP ปุ๊บปุ๊บโอ้ไหนทำไม BR ไม่ใช่ BR เป็น BC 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 ลบกับ PB ก็เหลือ PC ตรงนี้ ก็คือ CP เท่ากับ CP กำลังสอง
Spin on my mind. I wanna be.